แกล้งหมาแกล้งหมาแกล้ง หมาหมามันจะแบบว่าได้พอได้ยินเสียงบีบบีบปุ๊บมันจะมันจะหา บีบตรงไหน ยัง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 มาหาหาอยู่หาอยู่หมามันหาอยู่ เดี๋ยวดิ
ไหนอะ อ่ะอ่ะอ่ะไปดู ไปดูลูก อ่ะมาคืน
อืม นี่เป็นนี่เป็นหมาวัดหมาวัดที่ฉลาดที่สุด ในวัดเวลาเวลากินข้าวก็ต้องไปนั่งกินในพรมดีๆขี้ไม่มีเรี่ยราด แกล้งหมาอีกแกล้งหมาอีกชอบชอบชอบ <laughs> ไม่ใช่กิจของสงฆ์ <laughs> เดี๋ยวดูนะ
ครับ
ดูนะ หลังจากที่เราเลี้ยงเพลงพระเสร็จแล้วเราก็ต้องทำบุญทำทานกับสัตว์นี่ <laughs> นี่คือวิธีการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> แค่นี้แหละเกรียนแค่นี้ไปละ